สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับตอนสมัยที่ผม รับตรวจพระเครื่องนะครับ ในเฟซนะฮะก็คือส่งรูปภาพส่งแค่รูปภาพมาผมก็ใช้ กสิณญาณเนี่ยแตะรูปภาพแล้วก็บอก ถึงการมีอยู่ของพุทธคุณนะครับ หลายคนที่รับการตรวจสอบก็สงสัยก็มีบ้างก็สงสัยก็เดินทางมาหาผม นะครับผมก็แตะทั้ง จากพุทธคุณจาก พระเครื่องแท้เนี่ย แล้วก็รูปภาพนะใครรับสัมผัสจากพระแท้ได้เนี่ย จากพระจริงได้เนี่ยผมก็จะเอารูปภาพมาแตะถ่ายให้ดูด้วยนะเพื่อยืนยันว่า ผมเป็นคนที่สามารถที่จะแตะถ่ายพุทธคุณจากรูปภาพหรือแตะจากรูปภาพก็รู้ นะครับทีนี้ความสามารถของผมเนี่ยจะช่วยสังคม เมืองไทยได้อย่างไร สมมุตินะสมมุติผมไปเป็นแบบหมอปลาริวเจนอะไรพวกเนี้ย สามารถที่จะตรวจสอบสิ่งที่ผู้วิเศษพวกนี้ตรวจสอบไม่ได้เข้าไม่ถึงเข้าไม่ลึกอ่ะ ครับเช่นน้ำผุดเงี้ย น้ำผุดขึ้นมาจำได้ไหมที่ชาวบ้านเอาไม้มาล้อมคอกแล้วก็ มีผ้าแพรมาพันแล้วก็เอามาดื่มเพื่อแล้วคิดว่ารักษาโรคได้อะไรเงี้ย ในที่สุดกระทรวงสาธารณสุขก็ไปตรวจสอบก็กลายเป็นน้ำผุดจากส้วมเงี้ย นะเหล็กไหลที่หลอกต้มคนว่าเป็นของ แท้นะไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสที่มาต้มคนเนี่ยเพื่อหวังผลประโยชน์เนี่ย ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับการตรวจสอบผมก็ที่บอกไงแต่ถ่ายพุทธคุณไปใส่แขนคนอื่นใส่ตัวคนอื่นเนี่ย มันคือการสื่อสารสองทางนึกออกไหมฮะ ยังดีกว่าสื่อสารทางเดียวไหมล่ะ นะเพราะนั้นมันจะชัวร์กว่าสิ่ง วิธีการทดสอบแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะ พญานาคเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยที่ สามารถจะพิสูจน์ได้นะครับ น้ำมนต์เงี้ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แอบอ้างเกี่ยวกับที่ปัญญาเนี่ย สามารถตรวจสอบได้หมดนะครับทีนี้ก็มีคนถามผมว่าทำไมอาจารย์ถึงเลิก ตรวจพุทธคุณจากรูปภาพพระนะครับ ก็บางทีมันเป็นความไม่เที่ยงธรรมไงอย่างบางคนเนี่ย ฉลาดไงจะเช่าพระเนี่ยก็เอาถ่ายรูปมาก่อนแล้วส่งรูปให้ผมตรวจพอผมแตะตรวจมีพุทธคุณถึงได้เช่า อันนี้ก็คือการโกงกรรมอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณต้องไปชดใช้ให้นายเวรคนนั้นนึกออกไหมฮะเคยมีเวรมีกรรม กับเขามาเนี่ยต้องไปซื้อผ้าเก้เขาเนี่ยแล้วผมไปขวางเนี่ยก็คือความไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะผมจึงเลิกเลิกตรวจด้วยรูปภาพทั้งที่การตรวจในครั้งก่อนเนี่ยโอ้โห ผมสามารถหาเงินให้วัดพระบาทน้ำพุวันวันหนึ่งได้หลายพันอ่ะเป็นพันอ่ะ หลักพันก็แล้วกันอ่ะ ครับก็ต้องเลิกเพราะว่า เราไม่ได้มีกิเลสบุญที่งกบุญหรืออยากได้แต่